เลย เดี๋ยวก่อนไอ้แซก ใจเย็น นั่งลง นั่งลง นั่งลงไป ทำไง ข้างขวา สวยๆ ข้างซ้ายล่ะ ข้างซ้าย ข้างซ้ายนี่นะ นี่ข้างขวานี่ นี่ข้างขวา ข้างซ้ายนู่น โอเค นี่เขาเรียกข้างซ้ายไง นั่งลง นั่งรอ นั่งรอ ทำไมจะหวัดดี เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน ไป โอเค นั่งลง จะกินแล้ว นั่งลงครับ หวัดดีข้างขวาก่อน เอาข้างขวา ไม่เอา ไปนั่งให้สวย นั่งลงดีๆ ตาบอกข้างขวา ข้างซ้ายล่ะ อาจจะไปมอง เอาหมอบลงก่อน ไม่เอา ไม่ให้ ไอ้หมอบนี่ เอาให้สวย เอาสวย สวย เอาที เอาหมอบลง หมอบลง เออ เอามา โอเค เอามาทำไม ไอ้แดกมึงอะ นั่งอีกทีดิ อ่ะ เอาข้างขวาด้วย เออ เอา นี่เป็นเหมือนกันนี่ เอา โอเค กินกัน นั่งลงไป นั่งลงไป ตาบอกให้นั่ง นั่งลงให้สวย เออ นั่งให้สวย เออ นั่งดีๆ นั่นแหละ นั่งให้สวยลูก เออ มีมารยาทไง ตาให้อีกนะ นั่งดีๆ อ่ะ ตาให้อีก นั่งดีๆ นั่งให้สวย นะ แล้วนั่งกินมารยาทอย่างเลย โอ้โห เก่งอย่างหลานตา คนอื่นไม่รู้ใจไปจับไม่ได้นะ FC เรากินข้าวจะมาจับหัวงี้ก็โดนเลยนะครับ <laughs> นะมัมนะ ไม่กัดตาได้ไง ตาหาให้กินนะมัมนะ ตัวโปรด ตัวเก่งตา ตัวแหละ <coughs> เก่งไม่เก่งก็ 2,200,000 วิวมาแล้วใช่ไหมมอม ทำให้ตาแล้วใช่ไหม 2 ล้านกว่าวิวอะ เออ เสริมเปล่ามอม ฮะ เสริมเปล่า เสริมบอกนะ